สไตล์ Vikings ที่เพื่อนแนะนำมา ที่สนามบินมี7-Eleven ด้วยเดี๋ยวขากลับแต่เรามาดูกันนี่ก็จะเป็นที่รอรถเข้าเมือง อากาศตอนนี้ประมาณแบบ 7-8 องศา ตอนนี้เราก็อยู่บนรถบัสนะคะกำลังจะเข้าเมือง เขาบอกว่าอีก 15 นาทีรถจะออกก็คือเป็นเวลา บ่าย 2ตรง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตรงเวลาหรือเปล่า ฮัลโหลเจอเพื่อนแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่
ที่ไหน
ไหน เราอยู่กันที่
Central Station ค่ะ
Central Station Stockholm เราไปทางไหนเอ่ย อยู่กันที่ Stockholm นะคะ ตอนนี้เพื่อนเราก็กำลังจะพาไปเที่ยว เพราะว่าเราไม่ได้หาอะไรมาเลย
โอทาว
ให้เพื่อนพาเที่ยวอย่างเดียวเลยใช่
พี่เราชอบมีประตูแบบเนี้ย
ทำไมต้องเราวิ่งอ่ะ โอ้โห
เออ คือแบบมันไม่แห้งเลย
อ๋อตรงนี้ก็เลยดิสันบู
เออใช่
อ่ะ อันนี้ไปอันนี้กี่องศา
สาม
3 องศา
สามองศา
ตั้งแต่เขาบอกมันเหมือนฝรั่งเศส มันเหมือนฝรั่งเศสยังไงวันเนี้ย
เอาฝรั่งเศสไม่3 องศาไม่ประมาณ
ฝรั่งเศส 7 องศาเธอ แล้วเขาแบบมีแดดให้ฉันเดิน อันนี้กี่โมงบ่าย 2บ่าย 3เหมือนรู้สึกเหมือนแบบ6 โมงอ่ะ
เออ
เออ เจ้าถิ่นนะคะ ก็ต้องเปิดแมป จะเดินไปอีกนานไหม
ไม่นานค่ะจะถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ไปไหนนะคะจำชื่อได้ไหม
เออ <laughs> โอทาว
โอทาวชื่อว่าอะไรคะโอทาว
ชื่ออะไรนะ
กัมลาสตาน
อะไรนะ
กัมลาสตาน
กำลาซา
ใช่
เก่าขนาดไหนก่อน
ไม่รู้
เอาไม่รู้ โอเค ไปกัน
ค่ะ
ทุกคน แล้วก็กำลังเข้ามาโอทาวแล้วนะ ยังไม่รู้ประวัติอะไรเลย <laughs> เดี๋ยวค่อยหาผู้รู้มาเล่าให้ฟังว่าโอทาวที่เนี่ยมันมีแบบความสำคัญยังไงเอ้ย
ใช่ใช่ อะไรยัง
มีเซเว่นอีเลฟเว่นเยอะมากเลยเนาะ
เออเออใช่ตรงนั้นมันจะเล่น
เซเว่นอีเลฟเว่นเยอะมาก ที่นี่มีขโมยปะ แบบ วิ่งราว
เราไม่เคยเห็นหรือไม่เคยเจอไม่เคยอะไรกับตัวแต่ว่าเคยได้ยินมาว่า
สรุปเจอวันนี้แหละ
<laughs> ไม่เคยได้ยินว่ามีเป็นแบบเอ็มแบบ
immigrant แบบอ๋อพวกที่ต่างชาติที่เข้ามา
ใช่ใช่
ที่เซเว่น อ๋อ ก็เป็นพวกแบบจิปซี สวยนะเนี่ย โรแมนติกมากเลย ใช่
ถ่ายรูปไหม
ตอนนี้ฝนตกนะจ๊ะ
อืม
กำลังผ่านแม่น้ำอะไรก็ไม่รู้
ไม่
<laughs> แล้วเราก็กำลังจะไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> มันคือหงส์หรือห่าน เราแยกไม่ออกระหว่างเป็ดกับห่าน
เนี่ยที่เนี่ย summer สวย
อุ้ยมันเป็นน้ำแข็งเลยนะ เปิดปะ
ลองเดินเข้าไปมั่วๆแล้วแบบว่าฉันไม่รู้ว่าเดินเข้ามาก่อนเลย
อ่ะโอเคไป let's go
แล้วมันไม่ล็อกอะเผื่อไม่ล็อก
อ้าวเปิดเหรอ เปิดเหรอ ปกติเปิดก็คือต้องเปิดประตูปะ
ไม่รู้ลองเข้าไปดู
ถือว่าไม่น่าเปิดนะทราย แล้วเหรอ โหเนี่ยคือความหนาว
ไม่
เรือข้ามฟากของเขานะคะ คนก็จะแบบ มายืนรอเรือ อ๋อ ก็คือต้องแตะบัตรตรงนี้ใช่ปะ
อืม
เราอยากเล่นน่ะ
ไม่ถึงว่า
เดี๋ยวค่อยเล่นไหม
เกตเอาแอปมา
อ๋อเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยไปดูราคาแล้วเดี๋ยวแบบเผื่อเล่นกัน
เออ
ไปใช่ มีความรู้ไหมตัวเนี้ยใคร
ใคร
ไม่รู้ <laughs> รู้อะไรบ้างวะเนี่ย
อยู่ที่นี่นานว่าแต่ไม่รู้อะไรเลยแม่
ที่นี่เขาไม่ใส่มาสก์กันเลยอะไม่มีใครใส่นะมาสก์เลย
เออ
ซึ่งเราก็งงเหมือนกัน ทุกคนร้านตรงนี้น่ารักมาก
ถ้ามีถุงมือแล้วก็เป็น
ฝนตก ฝนตกแรงขึ้นเรื่อยๆ It's raining เฮ้ยเนี่ยเขากินอะไรอ่ะ ฉันอยากกินอ่ะ
อ๋อนี่ไงมีร้านซื้อไหม
กินไม่ไหวแล้วขอ ทำไมผู้ชายฝั่งสแกนดิเนเวียนสแกนดิเนเวียน
เออสแกนดิเนเวียนถูกแล้ว
สแกนดิเนเวียนถึงงานดีขนาดนี้ พาไปกินอะไรคะ
เรียกว่าอะไรอ่ะเชโร
ชูโรส
เชโร
นี่มาแล้ว
อ่ะ
โอ้ยเธอ
กินให้ดูหน่อยสิคะ
ก็มองฉันกิน
อร่อยไหม
อร่อยหมดแล้วนะ
อร่อย ไหนมาชิมยังโอ้ร้อนมาก
โนเทลล่า ดีอุ่นอุ่นเลย
อืม ครั้งแรกที่เรากินเหรอเราไปกินที่กำลาสไตล์
คือเมืองเมื่อกี้ใช่ไหม
อืม
ทางไปกินข้าว นะคะฝนตกหนักมาก So อันนี้เป็นร้านที่ เราอยากมากินนะคะ What is the name again?
เออไอซ์วะ
Aifur มันเป็นร้านสไตล์ Vikings ที่เพื่อนแนะนำมา นี่นะคะจะมืดมืด dark dark อ่ะ อันนี้แฟนเพื่อน แล้ว
Not a good place to eat if you want to eat something.
And then sometime, oh my God, maybe she's 16 or something.
This is a blackcurrant. Blackcurrant.
This is very easy to drink. It's like you take a
Wow, interesting.
Yeah, that one was really interesting. And the apricot.
It's really sweet.
I think I like the first one the best, actually.
Like the first one?
I'll take a glass of that.
For me, I take the blackcurrant, please.
Blackberry?
นี่นะคะ คือร้านที่เรามากินกันวันนี้ Yes.
Yes.
นี่
Then you can say
I think it's gonna be fun in a normal day, like when they have
Oh, look at that.
one more time, Carl. Enjoy.
อันนี้เป็นมีดกับส้อมที่เขาให้มา This is probably like the cutlery that they use in the old time.
อืม
ปลาขาวเนื้อขาวนะคะ
อร่อย
อร่อย มันแทบเลย
โอเค
Rhubarb
อืม Rhubarb
นะขนมที่ไทยเป็นมัน
ชื่อว่า How does it feel? Sour?
It's not too sweet at all.
Not too sweet.
Actually good.
Is it sour?
Yeah, it's a little sour.
I see.
อร่อย
Yay.
ตอนนี้เราก็กำลังมา ที่สถานีรถไฟนะคะกำลังจะซื้อตั๋ว กลับไปโรงแรมละ จะต้องแยกย้ายกันกลับ เพราะว่าพรุ่งนี้เพื่อนคนนี้ทรายกำลังจะกลับไทยนะ ก็เลยต้องรีบกลับบ้านกัน แล้วส่วนตัวเราก็ทำ flight มาตื่นตั้งแต่ตี 4:50มาตี 5ตอนนี้ก็หลายชั่วโมงมากแล้วนะคะ ก็ ลองดูกันเดี๋ยวต้องกลับบ้านเดี๋ยวถ่ายให้ดู ก็ มาขึ้นรถที่Terminal 2เพราะว่ามันง่ายที่สุดแล้วก็ถูกที่สุด รถจะออกอีก 30 วิ ตรงเวลามาก สภาพนะ ไม่ไหวแล้ว ก็ พามาดูห้อง นี่นะคะ ห้องก็ จะเป็นวิว Terminal เอ้ย ไม่ใช่ ติดคำว่ามันมืดอยู่ก็เลยมองไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราพามาดูอีกทีแล้วกันว่าวิวมันสวยไหม ขอนอกเรื่องนิดนึงนะ มาพูดถึงแบบพวกขนมต่างๆ ที่อยู่ที่นี่ละกันที่ Sweden นะคะ เขาเหมือนจะค่อนข้างจะ เหมือนพยายามให้healthy อะทุกคน อย่างเช่นอันนี้ก็จะบอกว่าเออ50% fruit นะ ตัวนี้ก็จะแบบ zero sugar นะ ไม่มีน้ำตาล เป็นขนมตัวนี้ก็ฟรี อันนี้อยากกินเองนะ ลองชิมดู หวานนิดหน่อยหวานแบบปะแล่มปะแล่มด้วยความที่แบบมันเป็น sugar free อะเนาะ Morning ค่ะ เช้าแล้ว อ๋อวันนี้แดดออก ตอนนี้เป็นเวลาที่นี่ประมาณ11 โมง ไม่รู้อยากดูเขาทำขนมเลยนะ โห
도도한 두 눈에
อันนี้เราก็มานั่งกินร้านนี้อิตามะแมะเหรอ ซูชิอ่ะ เชฟ วันนั้นก็ทักเราเป็นภาษาไทย เพราะว่าเขาอยู่ไทยมา3 ปี ว้าว น่ากินมากเลย เชฟชื่ออะไรคะ
ชื่อคิม
คิมเชฟคิมอยู่ที่ไทยกี่ปีนะคะ
เออ อยู่ที่ไหนอ่ะ
ที่กรุงเทพ
แต่กรุงเทพ
3 ปี
สัก 3 ปีครึ่ง
เรามาลองดูร้านเซเว่นกัน ได้ขนมอันนี้มา ดูนะ หอมมาก นี่ มันคือขนมของที่เนี่ยค่ะ ก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร แต่คือเราเคยเปิดในเน็ตแล้วเจอ ไม่มีทิชชู่เลย เมื่อกี้ก็คือ wake up call นะคะ เขาจะโทรมาก่อน1ชั่วโมงก่อนที่เราจะต้องไปทำงาน ก็ปิดคลิปไปเท่านี้นะ เดี๋ยวเราไปแต่งตัวเตรียมไปบินแล้วค่ะ บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย